ผลเลือดก็ไม่ได้น่ากังวลนะครับ อันที่ 1 ตัวที่สำคัญเลยก็คือมีเรื่องของเลือดที่มันเริ่มจางแล้ว
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ทานตับ ไม่ได้ทานเลือด
อื
ไม่ได้ทานอาหารที่มันมีธาตุเหล็กสูง
ม
เลือดมันก็จะน้อยลง พอน้อยลงมันก็จะมีอาการเริ่มอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย
ค่ะ
ร่างกายก็จะทำงานไม่ได้สมบูรณ์เต็มที่ การผลิตฮอร์โมนก็จะลดต่ำลงและตัวที่สำคัญเลยของเราก็คือในเรื่องของฮอร์โมนนะครับ
อื ม
ในตัวฮอร์โมน ซึ่งในนี้ทั้งตัวเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน แล้วก็ตัวเทสโทสเตอโรนก็ต่ำทั้ง 3 อันเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้ดูกันก็คือเรื่องของวิตามินดี วิตามินดีมีผลต่อเรื่องของการสร้างฮอร์โมน
อืม
มีผลต่อการนอน มีผลต่อการดูดซึมแคลเซียม มีผลต่อเรื่องของอารมณ์ต่างๆ ของเราก็มีอยู่ 19 เต็ม 100 เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรียกว่าวิตามินดี deficiency หรือเรียกว่าภาวะขาดวิตามินดีนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเราบำรุงกลับเข้าไป
อืม
มันก็จะกลับมาทำงานได้เป็นปกติ สิ่งที่ผมดูเพิ่มเติมเข้าไปให้ก็คือเรื่องของพวกระบบเผาผลาญไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์ฮอร์โมน ตัวนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติดี ค่าการอักเสบต่างๆในร่างกาย
ค่ะ
ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นสรุปในเคสนี้เดี๋ยวบำรุงกลับเข้าไปจะเริ่มเห็นผลตั้งแต่เดือนที่ 1 เลย อื่นๆก็จะมีเรื่องของวิตามินดีที่มันขาด เดี๋ยวเราก็เติมวิตามินดีกลับเข้าไป ร่างกายก็จะกลับมาสดชื่นและ คราวนี้หน้าที่คนไข้ที่ต้องทำเองไม่ว่ายังไงก็ตามทานอาหารให้ดีทานอาหารเช้าด้วย
ค่ะ
อันที่ 2 อันนี้ไฟบังคับเลยคือออกกำลังกาย ออกยังไงก็ได้ให้เหงื่อออกสักหน่อย
ค่ะ อ๋อ
อย่างน้อย 30 นาทีขึ้นไป 3-5 วันต่อสัปดาห์และสุดท้ายเราต้องนอนก่อนเที่ยงคืน
อืม อืม
ฮอร์โมนที่รับไปก็จะได้ไปซ่อมแซมตอนเรานอน และดื่มน้ำให้เพียงพอ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะสำหรับความรู้ดีๆได้เป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพของตัวเองอะค่ะ
ครับผมก็ยินดีนะครับ ยังไงก็พยายามดูแลรักษาสุขภาพตัวเองไว้นะครับ อย่าปล่อยให้เจ็บป่วยก่อนแล้วค่อยมาดูแลรักษานะครับ
ขอบคุณค่ะ